ไอ้เหี้ย
ไอ้ก้อยขำรั่วเลยเหรอเพื่อนไอ้ก้อยขำรั่วเลยเหรอเพื่อน
แกรันจี
Connected. Disconnected. Sound muted.
เหี้ยเสียงแตก เล่ามาดิใครรู้เรื่องวะเล่ามาดิอยากรู้อะ
ใครรู้เรื่องเล่ามาด้วยอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าซ้อมตั้งแต่สองทุ่มไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไอ้ก๊อตรู้เรื่องว่าเพื่อน
ฮะ
รู้เรื่องอะไรบ้าง
ไม่รู้เลยว่า
ไอตีอยู่ในเทสบ้านบอยตีเข้ามาดิบอยตีเข้ามาดิ
ไม่ค่อยยุ่งเรื่องชาวบ้าน
พี่
<coughs> บอยตีเข้ามาดิ
พี่ตีไม่อยู่ใน ที เอส เราจะชวนกันหน่อย
เกินตีดิ ซิโก้ไม่ปล่อยครับผมใช้ มาริดไง ผมใช้ ถ้าจะซื้อซื้อเท่าไหร่ถ้าจะซื้อซื้อเท่าไหร่ ถ้าจะซื้อซื้อเท่าไหร่ ต้องถามราคาก่อนถ้าสมมติแบบให้ราคาแบบ พันสองพันอย่างเงี้ย ก็ใช้ถ้าราคาดีก็ขาย
สองพันห้า
ถ้าราคาดีก็ขายถ้าราคาแบบว่าแบบ ไม่นี่แบบก็ไม่ขาย ราคาดีผมปล่อยให้ครับถ้าราคาแบบว่ามากดกันไม่ไม่ไม่ปล่อย ไหนตีไม่เห็นมาเลยวะ ใช่ผมเปิดได้
Nigga, I be spiked out. I could trip a referee. Tell by my attitude that I'm most definitely
โอ้โหประเทศเที่ยอะไรวะโคตรสวยเลยว่ะเป๊ปมึงดูดิ ที่เที่ย โคตรสวยอะ
ที่ไหนเนี่ย
เนาะอังกฤษปะลอนดอนในบรรดาประมาณนี้ปะนิวนิวยอร์กนี่
อ๋อนิวยอร์ก
User joined your channel.
ครับพี่มีอะไรเปล่า
เอ้ยมีเรื่องอะไรวะเล่าให้ฟังเลยดิ เขาบอกอะ
เรื่องเรื่องอะไรพี่
เขาบอกมีงานทึมอะ
งานเทอมที่หนึ่งจุดศูนย์อะไรสักอย่างเนี่ยพี่ตีอยากรู้เรื่องเหมือนกันเลยพี่
อะไรอ่ะเกี่ยวกับเรื่องอะไรต้องถามก่อนสิว่าเรื่องอะไรอ่ะ
เขาบอกมึงรู้อะ แล้วมันมีเรื่องอะไรอะ เขาบอกเนี่ยคนในแชทบอก
แต่ถ้าเป็นงานฮึมใช่ไหม
เออ
นะครับ
งานฮึมก็เหมือนกับว่ามีทีซี
อืม
ทีซีคนหนึ่งอ่ะ
อืมอืม
ในหนึ่งจุดศูนย์เนี่ย
อืม
เขาสนิทสนมกับ แอดมิน
แอดมิน อืม
อ่าและ ที ซี คนเนี้ยก็ขายเงิน M
ฮะอ่ะอ่า
ใช่ขายเงิน M ให้กับคนในเมืองด้วย
อ่า
แล้วพอแล้วมีใครซื้อไปอย่างเงี้ยก็คอยที่จะแบบว่าสมมุติว่าผิดใจกันก็เอา
เอาเรื่องนั้นมาแฉ
เคยเออเรื่องนั้นมาขายให้โดนแบนอ่ะทำยังไงให้โดนแบน
นานยังเรื่องเกิดขึ้นนานยังต้องบอกก่อนนานยัง
เพิ่งโพสต์เมื่อวานนี้เอง
ไม่หมายถึงเรื่องเนี้ยนานยัง
เรื่องไม่รู้ก็บอกว่าคนที่มาโพสต์แล้วเพิ่งโพสต์เมื่อวานนี้เอง
อ่า แล้วไงต่อเอามาขาย
ใช่ ก็หลายอย่างก็หลายอย่างทั้งสนิทด้วยแล้วก็คุยแบบแล้วก็คือเขาโดนแบนไปแล้วอ่ะคนเนี้ยเขาโดนแบนไปแล้วนะแต่เขาก็ยังสามารถแจ้งเรื่องเอาผิดคนที่ยังอยู่ได้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
อืมโดยโดยการทักส่วนตัว ticket ส่วนตัวให้แอดมินอ่ะในหนึ่งจุดศูนย์อ่ะ
อ่า อ่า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 
ที่เป็นรูปดอกไม้อ่ะแอดมินที่เป็นรูปดอกไม้ที่แบบชอบแสงอาทิตย์อ่ะ
อ่าตะวัน อ้าว
<laughs> เขาเขาไม่ได้บอกไม่ได้บอกชื่อไง
อ่า อ่า
อืม
อ่าแล้วไงต่อ
แต่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วละพี่ว่าเป็น
อ่าเออก็รู้อยู่แล้วกูก็พูดเลยเนี่ยอ่าอ่าแล้วไง
ตะวันอะ ใช่
อืม
ต่อ
ก็นั่นแหละไอเขากำลังไล่ด่าไล่ด่าคนเนี้ยโพสต์ประจานอะไรกันมาแบบเนี้ยอารมณ์อ่ะ
โพสต์ประจานตะวัน
ก็แคป แคปหลักฐานอืมแคปหลักฐานไม่ใช่โพสต์ประจานคนที่เป็นทีซีนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วแคปมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบคุยแชท
แล้วไม่ละและแอดและแอดและแอดมินตะวันเนี่ยโดนอะไร
ไอ้มินตะวันก็โดนแคปไปไปเขาคุยกันหนุ่มกันหนิงกับคนนี้อะที่ขายเงินนี่ไง
อ่า อ๋อ
ก็มีแบบอ้วนแบบนี้งับอะไรเงี้ยอืมเออแบบ
อ่าก็เป็นแฟนกัน
คุย ไม่รู้ไม่รู้ว่าแฟนกันหรือเปล่า
อ่า อ่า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 
ก็แต่ข้อความสื่อไปทางนั้นใช่ไหม
อ่า
ใช่
โอเคเข้าใจละ
อืมก็ประมาณนั้นอะ
และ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 แอดมินตะวันโดนอะไรไหม
ไอ้มินตะวันไม่รู้ว่ามีส่วนรู้เห็นหรือว่าทำอะไรไว้บ้าง
เห็นเห็นเห็นประกาศว่าโดนปลดจากหน้าที่แอดมินแล้วนะครับ
เอาเหรอ
ใช่หรอ
เออพี่เอ็กประกาศในดิสไปแล้วครับพี่เห็นประกาศโดนปลดจากหน้าที่แอดมินแล้วก็เป็นการสืบสวนต่อภายในบริษัทแกประกาศไว้อย่างนี้นะพี่เอ็กอะ
อ่า
ก็อย่างที่บอกอ่ะก็ไม่รู้ว่าถ้ามีถ้ารู้ว่าทำอะไรไปก็ต้องมาสารภาพอ่ะ
อืม
โทษหนักจะเป็นเบาอ่ะจริงป่ะพี่เนาะ
อืม
เราก็อยู่ด้วยกันมานานนะเนาะ
ถูกต้อง เอาเรื่องคนในทีมแข่งออสตาด้วยอ้าวเอาเหรอ มันก็ มันก็โยงกันไปมั่วก็ก็แต่ละคนโดนก็ก็จะแฉกันไปเรื่อยแฉกันไปนู่นเอาความลับมานู่นความลับมานี่
เออมันมีความลับมันแก่งแต่เออ มัน มันคือคือตอนแรกไอ้ตอนเรื่องลับเนี่ยก็คือร่วมกันทำเนี่ยแหละแต่พอผิดใจกันก็นั่นแหละต่างฝ่ายต่างก็เอามาขายเอามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ของตะวันนี้ก็โดนหนุ่งหนิงกับเขาใช่ไหม
ใช่ครับก็มีแชทลับก็มีแชท
ก็คือก็คือจริง จริงๆของของแฟมเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนแฟมเนี่ยมีนโยบายหนึ่งนะเว้ยมีนโยบายหนึ่งเนี่ยที่ผมเอามาปรับใช้ก็คือห้ามมีความสัมพันธ์กับคนในเมือง
คุยดราม่าอยู่แป๊บนึง
ห้ามมีคนสัมพันธ์ห้ามมีความสัมพันธ์กับคนในเมืองนะอันเนี้ยอันเนี้ยผมผมแจ้งผมแจ้งไปชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะ ในแฟมอ่ะ คือถ้าใครมีหรือว่าอะไรมีความสัมพันธ์กับคนในเมืองเป็นแฟนกันกับคนในเมืองอย่างเงี้ยคือเราเราจะเอาปลดออกจากแอดมินเลยนะหรือว่าโดนปรับอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ ต้องไปถามเอ็กอะเหมือนผมเคยพูดไปแล้วรอบหนึ่งอะ ว่าถ้าสมมติเป็นแอดมินเป็นแอดมินอยู่อะถ้าเป็นกันก่อนหน้านั้นอะอันนั้นอะเราไม่ว่ากันเป็นกันก่อนทำงานนึกภาพออกปะแต่ถ้าสมมติคุณเป็นเป็นแอดมินแล้วเนี่ย แล้วก็ มีการไปจีบกันหรือว่าอะไรกันน่ะ <coughs> อันเนี้ยเราจะลงโทษหรือว่าอะไรสักอย่างนะปรับเงินหรือว่าเอาออกจากแอดมินเลย เพราะว่าต้องต้องบอกงี้ก่อน <coughs> คนเป็นแอดมินหรือว่าต้องพูดตรงๆนะต้องพูดกันตรงๆเลยนะ คนเป็นแอดมินเนี่ยเท่ากับว่า มีสิทธิพิเศษและคนเข้าหาเยอะถูกต้องไหมถูกต้องไหมครับเหมือนมีชื่อเสียงแล้วอะยกตัวอย่างไอตีก็ได้ไอตีเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีชื่อเสียงเลย ยกตัวอย่างนะพอเข้าไปเป็นแอดมินเนี่ย ไลน์เริ่มออกเริ่มมี power มากขึ้นนึกภาพปะเริ่มมี power มากขึ้นเริ่มไปจีบคนนู้นมากขึ้นเริ่มไปคุยกับคนนั้นมากขึ้น นึกภาพออกไหมครับพอมันเป็นแอดมินแล้วอ่ะมันมันหน้าใหญ่อ่ะ
ใครก็อยากเข้าหา
ใช่มีคนคนก็อยากเข้าหาใครก็อยากเข้าหาพอเป็นแอดมินอ่ะ
เป็นแฟนแอดมินเป็นแฟนแอดมินเออใครก็พูดแบบอยากพูดอย่างนั้น
แต่เรื่องนี้น่าจะจัดการได้น่าไม่เป็นปัญหาหรอกครับ เอาเรื่องจริงมาอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะแต่ว่ามันก็คือเรื่องจริงนะเอาจริงๆมันก็คือเรื่องจริงนะ
ก็
มันก็คือเรื่องจริงอ่ะ มันก็คือเรื่องจริงอ่ะเอาผมพูดผมผิดตรงไหนก็แย้งกับผมได้นะเอาจริงๆอ่ะ
ก็ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ภายในบริษัทนะพี่เนาะที่จะต้องสืบสวนกันต่อไปนะครับ
อืมใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วนิดเดียวแล้วนิดเดียวแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่ตี แล้วมาอยู่ที่ตีกูได้ไงวะ
เฮ้ยตันตันตัน
โอ้ย
ประตูอย่างโง่อ่ะ
ไอ้เหี้ยมันที่กระจกข้ามหัวไอ้สัส
โอ้โดนชิคข้ามหัว โอ้